สักหลัง
พ่อพ่อจ๋าทำไมทำไมพ่อไม่นอนกับแม่แม่มีบ้าน
อะไรนะลูก
แม่มีบ้านแม่
พ่อแต่พ่อก็ไปลูก
ทำไมพ่อไม่
ถ้าพ่อว่างถ้าพ่อว่างพ่อก็ไปลูก
ทำไมพ่อไม่กลับไปหาแม่
เดี๋ยวก็กลับไปลูก ก็กลับไปว่างๆตอนว่างๆไงคะ
ตอนนั้นนะหนูร้องไห้หาแม่ใช่ไหมแม่แม่ให้ แม่บอกว่าพ่อก็มาลาหาแม่
เหรอ
ยายหนูร้องไห้หนูก็ร้องไห้หาแม่ ก็อยู่จริงนี่คือเองจริงไง นี่ไงไงไง ไง
<laughs> โอ้ยเนาะ
พ่อเราเนี่ย
เอากินข้าวลูกไม่ได้ใช้ขาบ่
วางเลย
ไงบ้าง
เราก็ไม่ใช่ล้อเราเลย
กินดีๆ อะไรลูก กินดีๆ
ที่เฮียไม่มี
เอาขึ้นหนาวมีนมเบอร์ไหนนี่
เบอร์เศร้าเอ็ดเลยผมว่า
ป้าด เป็นเรื่องใหม่วะเฮา
ที่อยากมันห่อน
เสียบไฟได้ก่อนเลยน้ำมันเหมือน
พ่อ เอฟ ซี มาแล้วอุ้ย
ปล่อย
เอเสียมาแล้ว
เอฟ ซีมาแล้วพ่อหนูไม่เอาแต่เข้า
โอเค
ได้ไหม
ได้ฮะ
คือคือ
ให้ตามพันอาบน้ำอยู่พี่น้อง กินข้าวจะอาบน้ำเนี่ย
หมอหมอหมอ หมอหมอ
กินข้าวจะอาบน้ำค่ะ มัมมัมค่ะ
พ่อ
จ๋าลูก
พ่อ
จ๋า พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
ลูกจ๋า
ปะปะ
ปะอะไร
ปะปะ
ปะปะ ผู้ใดสอนมาครับว่าปะปะ ปะปะ
พ่อ
นี่ค่ะ
พ่อหนูทำเอง
จู
นี่
อือหือ แซ่บหลาย
พ่อ
จ้า
พ่อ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  ลูกเอาชุดนิ้ว
รูปชูนิ้วสู้ๆ
สิ
เอฟ ซี ให้กำลังใจไงคะ
เอาเกีย
อืม อร่อยมาก แซ่บหลาย นั่งดีๆลูกนั่งดีๆฟ้าหนาไม่ใช่นี่พี่แบบนี้คน
มา
ตื่นสวย ตื่นเที่ยงเอายาวหนาสู้ไปไม่ได้ติดหนาลูกแม่คอจะติด หาน้ำหายเซียวเร็วลูก เมื่อคืนนอนหลับดีไหมอ่ะ
นอนหลับ พ่อจ๋าไม่มีใครเล่นนอนได้ถามหนูเลย
ฝันดีไหมคะ ไม่เราไม่เล่นไม่เล่นลูกเราจะกินข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะ อันนี้กดอันนี้ไว้ไป เวลากินข้าวเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์
ท้าจังเลย
ตำรวจมันจะจับ
อืม อืม
ตำรวจจะจับเฮา
อืม
เพื่อจะจับคอ
อืม
เพื่อจะจับคอเด้
อืม
กินข้าวไข่อะไรเนี่ยกินข้าวน้ำยางจ้า
จะแก่
แซ่บดี
แต่แย่
แซ่บเท่าไหร่
แต่ก็ว่า
ฝ้ายังล่ะ
มันกบเลย
<laughs> กบพะนะ เอ้า เฮียละบัดนี้ โอ้ยเฮียละแล้วนะ ทำดีๆลูกกินดีๆค่ะ ป้อนเขาลวกกัน
เฮ้ยหัวใจ
ไหนล่ะ
นู่น
วู้หัวใจมาหลายแท้ หัวใจมาหลายแท้ เอฟ ซี ในตานะ เอฟ ซี อะไรมาเยอะแท้ เอฟ ซี นะ
ว้ายใหญ่แย่
<laughs> เอฟ ซี คือหลายแท้ป่ะครับ บาลุก อื
กากระโดดแต่กระโดด
ม
กระโดดจื้อจื้อ
อืม ยำ
กระโดดจื้อจื้อ
ยำ
กระโดดจื้อจื้อ กระโดดจื้อจื้อ
นัดที่ไปปลูกข้างล่างไปเตยเตะอาน้ำได้แล้ว
โอ้
เว้ยกินเองเหรอ คือมาเก่งแค่บัดนี้ โอ้ยกินเองก็เป็นเว้ย ลูกผู้ใดนี่ ลูกผู้ใดนี่ ลูกอะไรลูกใคร หนูเป็นลูกใครคะ
ทำไมให้เขาแกะ
ฮะ
เพราะอะไรให้ได้แกะ
เอาอันนี้เนี่ยทำไม่ได้ลูกโชว์ไม่ได้ โซบ่ได้ มันเสือบ่ได้ศาสตร์ผู้สายอ้อนคำว่าจ้า จากแม่น้ำทั้งอา
我在我我我
อย่าหย่ำอย่าหย่ำเอ้ยอย่าอม อย่าอมเขา อย่าหย่ำมัน อย่าหย่ำมันลูกเขาได้สือมาหย่ำเขา ทำดีๆลูกทำดีๆ
น้อง โน่ ตลอดไป อุ้ย อุ้ย
อันว่ามาแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกเรานอนกัน
หนูกินอะไรครับวันนี้
คู่กันเดียว
ข้าวผัดใส่อะไร สวัสดีครับเมื่อคืนเออคลิปเมื่อคืนเลยไม่ลงด้วยกันเลยนี่ ใช่ไหม มาสวัสดีเสียเลยมายืนข้างหลังเนี่ย ทำไมตื่นเช้าจังวันนี้
สวัสดีค่ะ
ผมก็เปียกสันลูก ให้เบิ้งให้ดีๆ ให้ยังสิ
เอาพ่อวันที่ห้าเห็นเราไปไหมนี่
ไป
ของโตเกียวเหรอ
ของทางโน้น
ไอ้เกียวก็ไปของทางนู้นใช่ไหม
ใช่ บอก เอฟ ซี เด้อ บีใส่นูลูกสวัสดี เอฟซีแล้วบ่น่ะ
เอ็งยังไม่ตอบผม
มาแต่ไทย เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับวันนี้จะไปร้อยเอ็ดกับพี่นิโค
ไปทำอะไรอีก
ไปเล่น พ่อพ่อเพื่อนชวน
ส่งเพลงแล้วเตรียมแกะเพลงด้วยข้อใครน่ะ
มันมีจ้า
บอก แม่ ลูกชายจะไปรออีกแล้วบ่เนี่ย เดี๋ยวเออเดี๋ยว อืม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 เดี๋ยว จ้าเอาตามผู้ปกครองมาล่ะเอาตามผู้ปกครองมาดีกว่าเนาะ จ้าเอาตามผู้ปกครองเลยจ้า ผมได้ชวนอยู่คุณย่าอะ เอาตามคุณย่าเลยเด้อ เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่ม้วนหลายมือละละ เมียนเมียนเมียนจะได้ทำจะได้ทำทำคลิปทางไหน เอฟ ซี บางน้ำ อย่าห่างหายจ้าจ้า จ้า เอาตาม ผู้ปกครองลูกนะ
อะไรเนี่ย
ลงไป มามามา
พ่อให้โทรมา พ่อของเขามา
เอฟ ซี โทรมา พี่โนตพญโนตพญพญโนตจนเราก็มามาทวงเขาไปช่วงนี้หน้าดำนะสันดำอะไรเขาหน้าขาวขนาดนี้ เราจะโนนพี่โนตน่ะ เหยียบหัว มาถ่วงแต่เขาหนาแหล่หนาดำชิดาแล้วเนี่ยเขาใส่แอมนิกเขาใส่แอมดานิกแอมพูนี่เขาไม่นาแหล่แล้วเขาเขามีสินค้าดีหนาเขาบแหล่ ใส่ซูมือนี่เห็นบ่นี่พรีเซนเตอร์นี่ หนาบแหล่ เขาพรีเซนเตอร์ ดานิกแอมพูเขาจะมานาแหล่ทำอย่าง ใช่ไหมลูกมึงรู้จักไหมดานิกแอมพูเนี่ย พ่อพรีเซนเตอร์นะ เนี่ยให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนี่ดานิกแอมพูนั่น นี่พ่อเป็นพรีเซนเตอร์เอากินดีๆยำยำ ซักแม่น้ำทั้งห้ามาเบาสัญญาให้เฮาคือเอิดนำอยู่ออฟฟิศพี่น้องชีวิตออฟฟิศผมมีบ้านอยู่
พ่อเล็บฟังอ่ะ พ่อคือนะ
ผมมีบ้านอยู่ร่องรอย ร่องรอยนะฮะทุกคนผมตอนนี้ผมร่องรอยอยู่
พ่อ
กำลังจะหาบ้านสักหลัง
พ่อพ่อจ๋าทำไมทำไมพ่อไม่นอนกับแม่แม่มีบ้าน
อะไรนะลูก
แม่มีบ้านแม่
พ่อแต่พ่อก็ไปลูก
ทำไมพ่อไม่
ถ้าพ่อว่างถ้าพ่อว่างพ่อก็ไปลูก
ทำไมพ่อไม่กลับไปหาแม่
เดี๋ยวก็กลับไปลูก ก็กลับไปว่างๆตอนว่างๆไงคะ
ตอนนั้นนะหนูร้องไห้หาแม่ใช่ไหมแม่แม่ให้ แม่บอกว่าพ่อก็มาลาหาแม่
เหรอ
ยายหนูร้องไห้หนูก็ร้องไห้หาแม่ ก็อยู่จริงนี่คือเองจริงไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> โอ้ยเนาะ
พ่อเราเนี่ย
เอากินข้าวลูก ลูกกระได ซื้อตัวให้สู่ เอามาลูกมาเมื่อกี้ดิ อ่ะมามาค่ะ เอากินแล้วเหรอ เตรียมปากกันเอาข้างนึงไหม
พ่อ
โอเค หันมาหันมาดีแล้วลูก
เดี๋ยว
หันมาหันมา
เราที่ให้เรามาก่อน
มันจะหนีบขา
พ่อเหลือน้ำ
คำถามเด็กหน่อยเนาะสู่กับ น้ำตาไหลย้อนนั่นบ่ได้เอียงเลยสิเดี๋ยวบอกข้ามในเดียงสาของเขานะความในเดียงสา ความในเดียงสา เออ ว่างๆเดี๋ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันได้เพราะว่าพ่อก็มาทำงานแม่ก็ทำงานในตาก็มีทั้งพ่อมีทั้งแม่เข้าใจไหมลูกในแต่มีพ่อด้วยมีแม่ด้วยแต่บางทีก็อาจจะอยู่คนละที่ โอเคไหมคะ อืม มีว่าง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 ๆก็ไปเล่นด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
พ่อ
รักกันทุกคนค่ะลูก
พ่อจ๋ากระโปรงใครสวยจังเลย
อะไรคะ กระโปรง กระโปรงอันนี่แหละของบริษัทนี่แหละลูกของโตเกียวมิวสิกนี่แหละ
ไม่ใช่ของโกกินะ
ค่ะ
ไม่ใช่กระโปรงโกกิ
ก็กี่มิก็ อืมของโกกีอะไรลูก
เดี๋ยวพ่อหนูกินน้ำอยู่
เอากินก้อนทำ <laughs>
พ่อหนูปิดฝาได้แล้ว
เก่งมากค่ะ
ปิดฝาได้แล้ว
ค่ะ
ปิดฝาได้แล้ว
ค่ะลูก
ปิดฝาได้แล้วปิดฝาได้แล้ว
รู้สึกความ
พ่อบอกคำ
เอามา
ตกจาก
โอ้ย ยังมาโจกหำ
ต้องหาเรื่องยาจับจาก
<laughs> โอ้ยเจ้านี่เนาะ ยำยำยำยังมาหัว
น่ะ น่ะ
อะไรเร็ว
เดี๋ยวก็มืดหรอก
ไม่มืดลูก
เดี๋ยวก็มืดอีกหรอก ถ้าไม่ทันไปไป อืมไปบ้านบอลน่ะ
ไม่ทันทันไหมล่ะ